ไอ้เลอร์ มาเนี่ยกูจะสอนมึงทำ
ครับพี่ ครับ
อย่างแรกนะ
เฮ้ยหนุ่มเอ็งเสียงหล่อไหม
คุย
ครับพี่
อย่างแรกเลย
เวลาเอ็งจีบสาวเอ็งจีบยังไง
ถามชื่อก่อนนะพี่ชื่ออายุ
อ๋อไม่ถ้าแบบว่าเขายืนอยู่เฉยๆนะเอ็งเดินไปทักว่าไง
เอาพี่ครับ
แค่นี้หรอ
พี่ครับมีแฟนยัง
โหดอีกถามมุ่งไปไหม
เออ
คือถ้าเป็น step แบบพี่อ่ะเอ็งอยากรู้ไหม step แบบพี่ทำไง
เลอ
ยังไงครับพี่
เล อ
ฮัลโหลครับใช่มินนี่ไหมอ๋อถ้าเขาบอกไม่ใช่ครับเอาชื่ออะไรครับ
ไอเลอ
ถามเขาว่าชื่ออะไร
อ๋อ
แล้วเขาบอกชื่อมาใช่ไหมแล้วถามว่าเอ้าทำไมยืนคนเดียวแฟนไม่มาหรอเขาก็ถามเขาจะบอกว่าไม่มีแฟนครับ ต้องอย่างนี้
เลอครับ
ไม่ผ่านนะถ้าเข้าแก๊งแบบเนี้ย
เลอ
ใช่ไหม
อ๋อ เอ้ยเอาพี่รอว่าไปครับ
เบอร์ มึงเมม
ครับพี่
ไม่ใช่ ไอเลอร์มึงอะเมม
ทักมา26050ครับ
เออเว้ย
ขึ้นไหมครับพี่
เสร็จแล้ว
เนี่ยมึงจะได้มีรุ่นน้องกับเขาแล้วนะ
ไอ้ผมทำอะไรเนี่ยพี่หลอด
เนี่ยคนนี้มึงดูแล อยู่ในการดูแลของมึง
พี่แบ๊ก
หึ
มึงจะได้รู้ว่ากูทำไงบ้าง
ทำไมตื่นเร็วจัง
อ่า
แต่รู้เมมเบอร์
เมมละเอ็งชื่ออะไรนะ
อัตตินครับพี่
จัสติน
อัตตินครับพออ่าน
อัตตินเหรอ
ครับผม
อาตินอายุเท่าไหร่นะน้อง
16ครับพี่
16เอาดี 16เหรอ
ใช่ครับพี่ ครับ
แป๊บนึงนะพี่ขอถามน้องเรื่องนะ
ได้พี่ได้
16เสียงมึงหล่อจังวะ
เออเสียงเอ็งแต่งหนุ่มเร็วจัดเลยอะ
ปกตินี่มาตรงแบบเด็กโปกอ่ะ
เอางี้เอางี้
ไม่เราแล้วต่างอะไรกับ20อ่ะ
เอางี้เอ็งอายุ 16ใช่ไหม
มึง เย็นไอ้แบ๊ก
เฮ้ยแบ็คเพื่อน
ครับพี่
เอ็งอายุ16ใช่ไหมเอยตะวิงมานี่ดิตะวิง
หรอกูก็16นะ
อ่ะ
ตะวิงลดเสียงไม้หน่อยตะวิง
หนูก็ลดให้แล้วไง
โอ้โห
รถอะไรวะ
โอ้หัวแตก
เฮ้ยทำไมเอาแต่ใจกันจังวะอยากได้อย่างนู้นอย่างนี้อยู่ได้
ตะวิงตะวิง ไหนตะวิงลองจีบหนุ่มให้พี่ดูดิ
อะไรนะ
เพิ่งอกหักมาด้วยนี่ไปจีบหนุ่มให้ดูหน่อย
เกี่ยวอะไรกับหนู
เลิกครับ มึงถามมึงได้ข้อมูลอะไรบ้างไงเนี่ย
ไม่อยากถามว่ามีอาวุธอะไรยัง
อ๋อมีไม้มีดครับพี่ปืน
ไหนครับควักให้ดูหน่อย
อ่าครับ
ไม้
อ่าไม้น้ำตาล
ไม้ได้นะ
น้ำตาลทรงเดิมพันทรงเดิมพัน
ก็พอรับได้
อ่า
มีด
ฮะ
มีดพอ
สวิกเบด
พอ
พอเลยพอก่อน
มีดมีดพอได้
ผมเพิ่ง
มีดพอได้ปืน
อุ้ยปืนเวลอะไรอ่ะอันเนี้ย
ปืนบวกสองอะพี่เพิ่งตีติดเมื่อวานเลย
บวกสองมึงต้องเอาปืนจ่อหัวก็ถึงจะยิงโดนอ่ะ
เองมากี่เดือนละ
เพิ่งมาครับพี่ไม่ถึงกัน
อุ้ยไม่ถึงเดือนเลยเหรออุ้ย
เฮ้ย ไอ้ทรงดีทรงดีทรงดีอย่างงี้ทรงดี
ดีกว่ากูอีก
เออนั่นแหละค่อยๆไป
ได้นะ
เองตีไม้ขาวกี่ทีพูดให้พี่ชื่นใจสิ
ยังไม่ได้ลองตีอะพี่
อ่ะไม่ใช่เอ้ยไม่ใช่ไม้ขาวดิไอ้ไม้น้ำตาลอ่ะ
เห็นเขาบอกว่า ไม่ อ๋อไม่น้ำตา36ทีครับพี่
เริ่มเข้าบอลดิ เดี๋ยวกูโค้ชมึงในบอล
ทำไมไม่ควรตรงนี้ล่ะ
กูอีกแล้วเหรอ
เฮี้ยเนี่ยทรงไม่ได้เลยเอาจริงๆนะห่วยมึงดูไปเนี่ยปืนเหลืองเนี่ยไอ้ขี้ไอ้เหี้ย มึงดูที่ปืนมันนะมึงดูแค่ปืนมันแค่นั้นพอแล้วนะ คิดสภาพนะถ้าสมมติเรารับคนปืนบวกสองมันอะ
ถามว่าเติมกาชาสัก 3-4 หมื่นไหมถ้ามันเติมก็เอา
ขี้ชัดๆไอ้เหี้ย ถามดิเติมกาชาไหม
กาชามา
ฮัลโหล เองฟาร์มสดหรือเติมกาชา
ครับ ได้ทั้งคู่ครับพี่
อุ้ยได้ทั้งคู่เลยเหรอแล้วล่าสุดเองได้เติมไหม
เติมไหม
มันบอกได้ทั้งคู่อ่ะ
มันเติมเท่าไหร่
ยังเลยครับพี่ มาผมเติมไม่ทัน
ออกมาไม่ทันเหรอเอ้ยแต่ก็เติมได้อยู่นะตอนนี้แบ็คเติมได้ยังแบ็ค
เติมได้เพื่อนเดี๋ยวไม่หมด
เติมเดือนละเท่าไหร่เติมเดือนละเท่าไหร่
เติมนะทำเดือนเท่าไหร่ถามดิ
เองงี้ปกติเองเติมเดือนละเท่าไหร่
ไม่ฝืนตัวเองอะ
ถ้าแบบไม่ฝืนตัวเองอะไรเงี้ยแบบพอพออะ
น่าจะ
พอดีพอดี
5,000พอได้อยู่ครับพี่
5,000พอได้นะว่าไง
5,000ก็ไม่ได้แย่
ก็ไม่ได้แย่อะ
แต่
ได้เยอะอยู่แล้วถ้ามนุษย์เงินเดือนก็ครึ่งเดือนเลยนะ
เฮียเฮีย
สุดอะ เองเติมบ้านเองน่าจะรวยนะเองอายุ16เองอะทำงานแล้วเหรอเนี่ย
ก็ไม่ได้แย่ก็
ถามดิ
ใช่ครับพี่ไม่ได้เรียน
ถามดิมาจากไหนมึงอย่าชวนคุยเยอะ
อะไรนะ
ผมไม่ได้เรียนนะครับพี่
มาจากไหน
เองมาจากที่ไหนเนี่ยมาจากแก๊งไหนบ้าง
ผมมาจาก เวก้าพี่
เวก้าเหรอเวก้านี่เขาอยู่ที่ไหนอะ
ที่ ที่โซลอะครับ
ที่โซ เวก้านี่ของใครครับอันเนี้ย
พี่โจเซฟอะครับ
อ๋อโจเซฟ
ไอโจเซฟไอเนี่ยนะ
ไอโจเซฟใช่ไหม
ไอหัวเขียวอ่ะ
ครับครับพี่
อ๋อของไอโจ
อ๋อโจเซฟโจเซฟ สนิทกับโจเซฟไหม
ก็สนิทอยู่ครับพี่
ปกติเองเล่นอาวุธอะไรอะ
ผมได้ไมมี่นะครับพี่
ได้ทั้งไม้ทั้งมีดเลยเหรอ
เป็นนะเป็นนะ
ครับพี่พอเป็น
เป็นอะไรเป็นอะไรวะ
ถ้ารู้จักโจเซฟนี่ต้องเก่งไม้อะใช่ไหม
ไอ้แบงค์มึงอย่าไปอวยเยอะดิ
เซฟน่าจะสอนเยอะแหละ
ไม่ขนาดนั้น
เซฟไหน
โจเซฟไอ้นี่ไงไอโจอ่ะ
อ๋อไอ้เฮียโจอ่ะ เฮ้ยส่งได้นะไอ้พวกต่อยเก่งอ่ะคือจะอูจะเก่งไหม
เออ ใส่เก่ง
ลองไงเลยดิ
โจเซฟไอเนี่ยนะไอที่มันตอนมันโจเซฟเดียวกันมันอะ
ไอโจเซฟวินเทอร์เฟลใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ครับ
ที่ตอนนี้มันอยู่ไอเนี่ยนะ
อ๋อโจเซฟวินเทอร์เฟล
ที่มันเคยอยู่ LK ป่ะ
น่าจะใช่นะพี่
โอเค
ผมไม่แน่ใจ
รู้จักโจเซฟนานยัง
โอ้
เวลาเล่นเวลาเล่น
นานอยู่ครับพี่
ปกติเองเล่นเวลาไหนบ้างเนี่ยไอ
เวลาเล่นเหรอ
ไปคอมด้วยสเปคคอมด้วย
ผมตื่นบ่ายครับพี่แล้วก็ได้ยันตี
สเปคคอมด้วย
5
อ๋อปกติตื่นบ่ายได้ยันตีห้า
ไม่เรียนเหรอวะ
ใช่ครับพี่
ไม่เรียนเหรอเองไม่เรียนเหรอเนี่ยไม่มีเรียนเหรอ
บ่ายยันตีห้านะ
ไม่มีครับพี่
ไม่เรียนแล้ว
ไม่เรียนแล้ว
เวลาน่าจะว่างอยู่
ทำไมทำไมทำไมถามว่า
ใช่ครับพี่
อุ้ย
ทำไมถึงไม่เรียนแล้ว
ทำไมไม่เรียน
เออทำไมถึงไม่เรียนเนี่ย
ก็ตอนแรกตอนผมมาประเทศใหม่ๆใช่ไหมพี่ผมมาคุยกับพี่คีระแล้วผมบอกว่าผมเรียนอยู่ แล้วพอพี่คีระบอกว่าให้ต่อคิว
เคยมาเจอกับคีระ ตอน
ผมก็เลยไปออกเลย
อ่ะ
อ๋อเคยมาเจอกับคีระตอนประเทศเปิดคีระบอกให้ไปลาออกจากเรียนแล้วมาเข้าแก๊งมันก็เลยไปออกจากเรียนมาแล้วมันก็จะมาเข้าแก๊งแล้ว
โอ้ย ฮะ เอาดีๆไม่พี่กีฬาบอกเองเหรอ
อ่าฮะ
ไม่ผมบอกเขาว่าผมเรียนอยู่ตอนนั้นไม่ค่อยว่างก็
อ๋อเองเลยออกเรียนเพื่อมา
เลยไม่
ก็เลยออกเรียนมาเลยเพื่อจะมาเข้า
เล่น
ใช่ครับ
แก๊งเพราะไอ้คีระบอกว่า
โอ้ยอย่างเฮี้ยเลยเฮี้ยละ
เออคีระอือหืออืม คีระนะโยนให้ไปคีระเลย
เฮ้ยโหลเพชรนะอันนี้เพชรนะพี่หลอดเพชรจัดเลย
ไอ้เฮี้ยละ กูว่ามันพูดเล่นๆนะนายละกูดูตรงละ
ไว้ ไอ้เหี้ย
มันพูดเล่นๆแต่น้องมันเอาจริงเว้ย
อนาคตเอาอนาคตมันคงหางานให้มึงทำอ่ะ
ไอ้เฮี้ยเอ
เอง้
ยไอ้เฮี้ยละมันพูดเล่นๆเว้ยมึงเชื่อกู
เองเลือกที่จะออกเรียนมาเล่นอย่างเงี้ยนะ
มันพูดแบบว่าแบบมันไม่มีของอะมึงเก็ตป่ะ
ใช่ครับพี่
มันก็พูดแบบพูดไปงั้นๆอะ
เข้าใจด้วย
ไอ้เฮี้ยแต่แม่ง ใจมันได้จริงนะเว้ยมึงบอกให้มันไป
เออใจมันได้ว่ะ
เฮ้ย
ขึ้น MK2 มาดิ
มีของนะ
เออก็ แม่งไอ้กูออกเรียนไปแล้วกูต้องขึ้นในกีทูอีกแล้ว
เอางี้เอ้ยเอาอาวุธอะไรบ้างอะนะ
MK2
อย่างเดียวเหรอ
เข้า LK มีเงินเดือนเดือนละหมื่น
แป๊บนึงมึงให้น้องมันจดนะ มึงพิมพ์ในแชทน้องมาก็ได้ MK2 เกาะพันตัว เพน1,000 ขวด AD 500นาโน100
กลับไปเรียนเถอะน้อง
เอ้ยเอ้ยเพนเท่าไหร่นะ
เพน1,000เพราะว่าถ้าสมมติกูรับมันเข้ามาใช่ไหมอ่ะมึงลองคิดนะ ถ้าสมมติกูรับมันเข้ามาสุดท้ายของมันจะไม่เดินเว้ยเข้าใจปะ
AD 100 เหรอ
กูต้องให้มันตั้งแต่เนิ่นๆอ่ะต้องให้มันดันตั้งแต่เนิ่นๆใช่ใช่ใช่
AD 100 ใช่ไหม
กระสุนด้วย กระสุน 20 ฟูลโหลดปะ
กลับไปเรียนเถอะ กลับไปเรียนเถอะกูสงสาร
ไม่เพราะว่าไอ้นี่อะเพราะว่าถ้าสมมติมันเข้าแก๊งมาคือของมันในนี่แล้ว ของมันหยุดแล้ว มึงเชื่อกูเลย
เองคิดว่าเองทำได้ไหมปืน MK2 ที่พี่พิมพ์ไป
มันจะได้ดันอีกทีคือตอนที่เฟสเราไม่มีส่งเงิน
กับพวกของ เล่นทุกอย่าง
อันนี้คือมันได้เข้าชัวร์
ได้ได้ครับพี่
เอานาโนได้ไหมให้น้องถ้าน้องจะทำอ่ะ
ๆนาโน100นาโน70ก็ได้70 70แล้ววันนั้นอะถ้ามุดถึงวันนั้นอะถึงวันที่มันทำได้ใช่ไหม มึงบอกมันเลย บอกว่าเดินมาหากู
ถ้าเองทำได้แล้วอ่ะเองเดินมาหาพวกพี่เลย
แล้วบอกว่า ให้พูดคำนี้นะพี่หลอดผมพร้อมแล้วครับ
เองเดินมาหาเนี่ยเองมาถามเลยว่าพี่หลอดอยู่ไหนหรือไม่ก็ทักมาถามพี่ก็ได้เนี่ยในเบอร์พี่เนี่ย แล้วก็ พอเดินมาหาพี่หลอดนะแล้วเองก็พูดว่าผมพร้อมแล้วครับ
โอเคได้ได้ครับพี่
โอเคไหม
ได้ได้ครับได้
ไม่มึงอธิบายเหตุผลไปด้วยว่าทำไมต้องให้ทำของเยอะขนาดนั้น MK2 ด้วยนะ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วกูจะรู้ไปเลยพี่หลอด ไม่ที่ให้ทำของไว้เนี่ยเพราะ
มึงบอกเหตุผลไป
อยากให้เข้ามามันจะได้ไม่มีอะไรไง
เพราะว่าถ้าสมมติมึงเข้าแก๊งมาสุดท้ายของมึงหยุดแน่นอน
จะได้ไม่ต้องดันอะไร
ได้ครับพี่ครับ
ถ้าเองอยู่ 2 เดือนอาจจะมีไม้ขาวให้ก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือเองจะดันเองก็ได้มันก็แล้วแต่แต่ถ้าเองแบบว่า ทำของเนี่ยที่พี่ให้ไปเนี่ย ทำได้แล้วก็เองอยากดันไม้ขาวของเองหรืออะไรสักอย่างอ่ะ เพื่อให้ตัวเองแบบ เฮ้ยกูทำได้นะอะไรเงี้ยแบบทุกอย่างอาวุธพร้อมแล้วเข้ามาก็ได้ หรือจะทำอย่างที่พี่บอกก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ถ้าเองกระตือรือร้นด้วยตัวเองอ่ะอาจจะแบบ
ได้
ได้เข้ามาเลยก็ได้
เจอกัน 6.0เลยน้อง
ใครจะไปรู้ทั้งเวลาเองก็ไอ้นี่แล้วนี่เต็มที่ใช่ปะล่ะ
ครับพี่
พี่ขอแบบว่าถ้าเข้ามาช่วงแรกๆอ่ะถ้าเป็นเรื่องเวลา ขอมาแบบอย่างที่พูดอ่ะ
อ๋อได้ได้ครับพี่
ใช่
เล่าประวัติมันไปดิเล่าประวัติมึงไปดิว่ามึงฟาร์มตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงได้เข้าโอเค
คือตอนพี่เข้า
เล่า
LK แรกๆนะรู้ไหมพี่ฟาร์มกี่ชั่วโมงอ่ะพี่ให้เดา
ประมาณ24ไหมครับพี่
ตายได้เลยนะน้อง
โอ้
<laughs>
พี่อะนะส่งเงินแก๊งอะตอนนั้นล้านหนึ่งพี่ฟาร์มตั้งแต่7 โมงเช้าอะ
เอานี่เดี๋ยวพี่บอกเวลาฟาร์มตอนที่พี่ฟาร์มตอนนั้นนี่6
ตีห้า อ่ะ
ล้านมั้งถ้าเข้ามา
อืม
คือพี่ฟาร์มมือเปล่าช่วงแรกๆอ่ะพี่ฟาร์มตั้งแต่กลางวัน แล้วก็ peak time แล้วก็ถึงเช้า6 โมงเช้าแล้วก็ไปนอน แล้วก็ตื่นมาตอนกลางวันฟาร์มอีก6
ใช่
วัน ช่วงนั้นยังไม่มี auto ยังไม่มีคูณสอง ยังไม่มีอะไรเลย
โอ้
มีแต่เขามาโชว์
อืม แล้วก็มีรถแค่พวก300
ได้ครับพี่
โลมั้ง
โอ้
ประกันอะไร
ไอ้เชี่ยเนี่ยเพชร
แต่มันไม่ มันดันไม่ยากใช่ไหมครับพี่
ก็จะรวม
MK2 เองมีเงินก็จบแล้ว
มึงบ้าปะ
มันมีคนขายไหมไอ้แบ็กก็ขายในแบ็กมีขายปะ
ไม่มี
สปริงอ่ะ
อ๋อมีสปริงใช่
เออสปริงเนี่ยไอ้แบ็ก
ขาย
ว่าไอเนี่ยเพชร
ก็มีขายนะถ้าเองมีตังค์ซื้อเดี๋ยวพี่ติดต่อไอ้แบ็กให้
MK2
เห็นว่าฟาร์มชั่วโมงนึงได้มา
มึงลองถามดิฝีมือมันเป็นไงเคยลงแข่งรายการไหนไหม
ถาม เดี๋ยวถามดิ
ถามดิ
เฮ้ยสวิงครับเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มีคนถามว่าฝีมือเป็นไง
ถาม
เฮ้ย
เคยแบบ
ดิ
กูแสบตาว่ะเอ้ย
ลงแข่งอะไรบ้างไหม
ยังไม่เคยได้แข่งที่ไหนครับพี่ผม
ไม่ได้แข่งที่ไหนนะสเปคคอมอะสเปคคอมอะไร
i 5 14 400F ครับพี่
i 5 14 400F
ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
การ์ดจอ
2060นะพี่จะอัพอยู่
สอง 2060นะ
ไม่แย่ไม่แย่
ไอติดผีมึงทำไรเอ้าพี่ละ
แรมเท่าไหร่แรมเท่าไหร่
มี CMD ไหม
16ครับพี่
คืออะไรครับ
หืม
แรม16แรม16
เฮ้ยมึงเด้งทำไมไอ้เหี้ยเจอ
เจออะมึงร้อนตัว
พี่เปล่า ไม่รู้แฝง
ถามมี CMD
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แฝงนะไม่รู้
ไหมมึงเด้งอะไรอ่ะ
ได้นะก็พอเล่นได้อยู่ตรงนี้เฟรมเท่าไหร่อ่ะเยอะไหมกลัวกลางไฟมันเจอไอ้นี่ดิ
มึงลองถามดิมี CMD ไหม
น้องสเปคอะไรนะแบ็คไม่ได้ฟัง
2060 i5 Gen 14แรม16มันไหวเหรอไฟกลางอ่ะไม่รู้นะนี่ไม่ชัวร์ แต่ว่ามันเฟรมไหวแล้วอาจ
ถามว่าไหวไหมของแต่ของ
นี่มี
จะเฟรม
กูไหวนะ
CMD
อาจจะน้อย
ไม่น้องน้อง
ไหม
gen 13 เอ้ยน้อง
แต่ว่าของเมเจอร์หรือเปล่า
gen 14กู gen 13เองนะ
การ์ดจอมันก็เหมือนกันเหรอ
กูการ์ดจอ4060เนี่ย
460มันแรงกว่าเยอะมัน 320 ซีรีส์กับ40ซีรีส์
ลองถามดิไอ้เจ้อไอ้เลอะ
เอ้ยเรื่องนี้ผมเดี๋ยวผมถ้าได้เข้าเดี๋ยวผมอัพไปครับ
ได้ไปดูพวกแบบคลิปงานร้านของพี่หลอดมาบ้างเปล่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวไปเข้าถ้าเข้าได้เข้าเดี๋ยวเขาจะอัพคอมเลยเขาบอกอย่างนี้
หึ
อุ้ย
เอางี้พี่ถามเลยนะว่าเองชื่นชอบอะไรใน LK อ่ะพี่อยากรู้ชื่นชอบใครเป็นพิเศษไหม
ชอบ พี่บ๊อบครับพี่บ๊อบ
พี่บ๊อบนะชอบพี่บ๊อบบี้นะ
พี่บ๊อบบี้เหรอ
ไปไปไปมึงเอามันไปไกลส้นตีนกูเลย
<laughs>
ลองถามดิแต่ก่อนอ่ะ
อืม
เองรู้จัก LK นานยัง
รู้จัก รู้จัก LK นานยัง
รู้จัก ตอนมาแฟมใหม่ๆอะพี่
ตอนมาแฟมใหม่ๆนะแปลว่าติดตามมานาน
อุ้ย
ไม้หนึ่งแฟมของคือใคร
ไม้หนึ่งแฟมคือใครเองว่าที่เองชอบใน LK
ไม้หนึ่งแฟมใน LK คือใคร รอละ
อืม สำหรับผมอะพี่
ครับผมสำหรับเองเลย
ให้พี่ทางก็หัวพี่หัวแดง
พี่ทาโร่นะฮะอ่าฮะ
พี่ทาโร่นะพี่ทาโร่นะ
ไปมึงไปคุย
อาจารย์อาจารย์
ทาโร่นะ
กับขี้ไป
อาจารย์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหลืองมันยัง1-1แพ้กูอยู่เลย
ทาโร่เก่งนะเก่งนะ พี่ทาโร่ก็เก่งนะเขาชอบนะพี่ทาโร่อ่ะก็ดีนะถ้าพี่ทาโร่
ไป
ๆผมเล่นเป็นบอ
ก็ได้อยู่
มึงไปบอก
คาวนะ
ครับผมเล่นเป็นเพราะเขาอะครับเขาพูดอย่างเงี้ย
ให้มันเข้าแก๊งอื่นอ่ะ เออมึงไปนั่นแหละซีนายไป
เฮ้ยแต่เออแต่ส่วนมากก็เม
อาจารย์ในด้านอาวุธไม่ใช่เทวานาบีเหรอเนี่ยื่
อก่อนไม่ค่อยมีคนสอนนะถ้าพูดตรงๆอ่ะใน YouTube อ่ะถูกป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
เออเออดีนะ
แต่ก่อนไม่มีคนสอนไงก็มีพี่ทาโร่เนี่ยที่เขาเข้ามาสอนเป็นคนแรกเขาก็เลยชอบชื่นชอบเป็นธรรมดา
โอ้ วะ
เองรู้จักคนชื่อหลอดไหม
ตามนั้นเลยน้องไม่มีรถ
รู้จักครับพี่
ฉุนว่ะ
เขารู้จักพี่นะ
เองว่า เองว่าพี่หลอดเนี่ยเก่งอาวุธแหละไร
น่าจะมานะครับพี่
ถ้ามันต่อมีดมาได้สัตว์
ปืนไม้เหรอ
เออเขาบอกว่าพี่หลอดกิ่งไม้นะพี่หลอด
เฮ้ยใครมีตั๋วทองใหม่บ้างวะไอ้เหี้ยเอ้ยกู
เฮ้ยรับ เข้ามาดิรับเข้ามาดิรับเข้ามาดิ
อ่ะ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  โอเค
รับเข้ามาเลยบอกมันคืนนี้เจอกันต่อสล็อตเลย พี่อารมณ์ดีว่ะ
เอามีอะไรถามน้องอีกไหม แต่น้องน่ารักนะ
แล้วก็บอกให้มันไอ้นี่ให้มันมาอยู่กับพวกเราบ่อยๆ เวลาฟาร์มหรือเวลาอะไรเงี้ยก็ พยายามอยู่แบบพวกเราบ่อยๆอ่ะ เจอ LK ก็ทักอ่ะ เพราะว่าก
อืมู
ถ้าสมมติกูจะรับคนอ่ะกูไม่ได้มองที่ของขนาดนั้นนะ กูรับแล้วแบบว่าแบบ
ทำไมไม่มาคุยอีกวะพี่หลอด
อยู่ด้วยแล้วแบบว่าแบบอยู่ด้วยกันได้อ่ะ
เฮ้ย
เองอยากเข้าไหม
ไปเลิก
เฮ้ยมึงมาไงเนี่ยมึงมาไงเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยเมเจอร์ไม่
มึงจะได้เป็นรุ่นพี่คนนั้นสักทีไป
พี่อะอยากให้เองอะแบบว่า
ไปขอสิ
เวลาว่างๆอะเวลาฟาร์มว่างๆหรืออะไรเงี้ยเออแบบว่ามาทำความรู้จักกับพวกพี่อะไรเงี้ยหรือเข้าวอมาก็ได้ เองมีวอยังตอนเนี้ย
มีครับพี่
อืมหรือเข้าวอมาหาพวกพี่ก็ได้478แต่ว่าเออถามว่าพี่ทำไงบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยทำเอ้ยทำอะไรกันหรือแบบว่า มาสอบถามว่าพี่มีอันนี้ขายไหมอันนั้นขายไหมถามพวกพี่ได้ถ้ามีคนอยู่ในวอ บอกผมมาจากพี่เทเลอร์หรือพี่หลอดก็ได้
โอเคครับพี่
ใช่ถ้ามีคนถามมานะว่าคือใครนู่นนี่นั่น ผมเป็นคน
ได้ครับพี่
อ่าใช่ ขอแค่พวกเองอ่ะแบบว่า เอ้ยขอแค่เองอ่ะเข้ามาแบบ ทักทายพวกพี่ทำความรู้จักให้มันสนิทกันก่อนที่จะเข้าแก๊งก็ได้ อืมทำความรู้จักกันเยอะๆเองพี่ว่าเองน่าจะแบบ
ได้ได้
พี่ว่าเองนิสัยดีนะสำหรับพี่อ่ะหนึ่งเลย มึงออกเรียนมาเพื่อเล่นเกมอะนะ ขอถามอย่างแรกเลยพ่อแม่ว่าไหม
ไม่ได้ออกเลยป่ะแบบว่าตอน
เขาไม่ว่าครับพี่เขา
อ๋อไม่ว่าเขาเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจพี่สนับสนุน
หมอสนับสนุนเองอยาก stream ไหม
แต่ ไม่เจตนาที่เองออกเรียนไม่ได้แบบเขาว่าแบบออกเรียนเพื่อมาเข้าแก๊งพี่ถูกไหมเพราะว่าเองอยากออกอยู่แล้วเลยแหละ
ออกมาเข้าโดยเฉพาะ
อืม แล้วถ้าเองออกมาแล้วแล้วเองไม่ได้เข้าขึ้นมาล่ะเองจะทำยังไง
ผมไม่ได้เสียครับพี่ผมเรียนนอกระบบอยู่
เรียนนอกระบบเหรอ
ครับ
อ๋อ เรียนมาออกเรียนมาเข้าแก๊ง
เขาพูดเหมือนผมเลยนะลาออกมาเรียนเอ้ยลาออกมาเล่นเกมแต่ยังไม่ออกนะ
ครับเด้อ
เอากูเห็นมึงทักกูมาล่าสุดไอ้เมเจอร์มันติดศูนย์เนี่ย
ฮะ
ไอเมเจอร์นี่หมดอนาคตไปแล้วนะ พอมาเข้าแก๊งเนี่ย
ฮะ ฮะ
อ๋อคือตอนนี้ก็เรียนอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่แค่วันอาทิตย์ตอนเช้า
อ๋อ เออ
อ๋อเอออ๋อเรียนอยู่เออได้อยู่นะ
มันได้มันเรียนคือก็คือเรียนไม่ใช่ออก
เออเออใช่บอกอ๋อแต่ช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงออกหรือเปล่าเพิ่งกลับมาเรียนไหม
มันไม่ใช่การหล่อเรียนแบบนั้น มันก็คือการเรียนเหมือนกัน
ช่วงนั้นเป็นช่วงออกใช่ไหมตอนที่เจอพี่คีระ
ใช่ใช่ครับพี่
อ๋อแล้วเพิ่งกลับมาเรียนอ่าอ่า
เออมันเรียนเหมือนกันในวันอาทิตย์อะมันไม่ได้หมายความว่าออกมันก็คือเรียนอะ ก็ได้วุฒิเหมือนกันละ
ถ้าเข้าแก๊งมาไอดอปมาธนาคารไหมครับผมมาทุกวันไม่เคยขาดนะ
มึง อ่ะตัวดีเลยควายชาติหมาชาติเป็ด
มึงอะตัวดีเลย กูบอกเลยนะถ้ามึงอยู่สมัยไอ้อะไรนะพี่บ๊อบบอกว่าขาด3วันโดยที่ไม่บอกเขาก็ออกเลยนะเมเจอร์
<laughs>
มึงรู้ใช่ไหมมึงทันใช่ไม่ใช่หรอ
ทันทันทัน
เออแล้วทำไมตอนนี้มึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
เอ้าผมซ้อมผมละ
กูขอย้อนเลยนะ
อืม ฮัลโหลคุยต่อเลยครับคุยต่อเลย เออ
เองชื่ออะไรนะ
ชื่อ ชื่อตินนะพี่อาร์ติน
อ๋ออัตตินอัตตินเรียกตินเฉยๆได้ไหม
ได้ได้ครับพี่
อุ้ยนามสกุลอะไรอะทีเราสั้นเหรอ
อ๋อน้องติน
ครับพี่
อุ้ยโหดโหดพี่เลอร์พี่เลอร์
ดู เอออยู่กับโจเซฟอยู่กับโจเซฟโหดเหรอเอ้ยนั่นเอาไอเมเจอร์ไปดิ
โอ้โหพี่
อะไรนะ
ไม่ลองเล่นเฉยๆไม่เป็นไรไอเมเจอร์ลองเล่นได้ไหม ลองไม้อะน้องก็หน่อยได้ เองมีเพนมีอะไรปะเนี่ย
มีแบนเดดอยู่ครับ
อ๋อเบนเนตอ่ะโอเคไอเมเจอร์ไม่ต้องใส่เกราะก็ได้เบนเนตก็ได้ ว่าไงครับพี่คีระ สามรอบสามรอบ
ในแพนหนุ่มใน และคอนแทค
อุ้ยน้องมันใจเย็นอยู่นะ โอเค
หล่อจริงครับพี่หล่อ
ไอเลอไอเมเจอร์มันเก่งไปสู้อะไรมันนะ
หึ
เรื่องนี้อะไรเนี่ย
เบอร์ใครเบอร์ไอ้แบ็คเรา8 8 8 8เนี่ย
ไม่ใช่ครับเบอร์เสียเทเด้ นี่คิดตลอดดำมาโหล
อยากเทสเข้าแคนว่ะทำไงบ้าง
โอ้โหแม่งคู่เลย
นะขอลองหน่อย
ขอลองอะไร
บีเอ็มอ่ะ
อ๋อเบียร์ประมูลเหรอ
ไปโดยเมเจอร์สิงพังเลยว่ะ
เสียเทสอะโทรไปเลย
เมเจอร์
เบอร์แปดเขานัดกูมาที่เนี่ย8 8 8 7ตัว8ตัวไม่รู้เนี่ย
เออไปเข้าไปพาอยู่ไปกินรถลบ
อันนี้แคนไหนครับแคน 4GGG หรือเปล่า
โหดจริงพี่
แคน LK ครับ มีแต่อันนี้มีแต่แคนยูไดนะครับ
เฮ้ย ไอแผนมันให้เข้าแคนมาเพื่อ
เองเบนเดตยังเหลือไหม
ไอ้เฮ็ด
หมดนะครับพี่ไม่ได้
ไอเมเจอร์เทสไม่ได้ไหมสามรอบก็ได้
นี่ไงเนี่ย
M9 เลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้เลยว่ะ M9 นี่ว่ะเอ้ยไม่เป็นไรก็ได้
โหดจริงพี่ไม่ไหวโหดจริง
เฮ้ยอย่าไปชมมันอย่าไปชมมันเยอะไอ้เนี่ยเดี๋ยวมันเหลือง
ไอ้เจนี่มันซีมดีเจอ
มันเล่นฟิล์มดีเนี่ยมันเล่นโปร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่มันก็เอ็ก3D เหมือนกันนะแม่งเอาคู่เลย
ฮะ
กดดันไหมเนี่ยเล่นเนี่ย
โอ้ยไม่ถ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสไอ้ฝีมือมันวัดกันตรงนี้ไม่ได้หรอก
ครับพี่
ไปมานี่มานี่มานี่เอ้ยเมเจอร์ครับ
มันตื่น
ตีตำรวจทำไม
ตัง
รอครับ
อ้างมึงเชื่อกูป่ะ
ครับผม
ทำอะไรครับน้องเรียบร้อยแล้ว
ช่วยไปหน่อยพี่
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่
ไปไหนแล้ว
เองจะไปฟาร์มต่อไหมเนี่ย
แต่วิ่งมันจะหาหนุ่มเพิ่มไหม
เอาตัววิ่งหาหนุ่มเพิ่มหรอเองมีแฟนเองมีแฟนไหมเองโสดไหม
คนคุยคนที่สี่น่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้คนดูเยอะมันล็อกคนดู
อ๋อโอเคโอเคอ้างอีกแล้ว
แพ้อ้างชนะอวยอะกู
เองโหดไหมตีน
เป็นไง
ครับพี่
เองโสดไหมตีนเองโสดไหม
โสดครับพี่
มีแฟนล่าสุดกี่เดือนละ
ขอลองนั่งหนึ่งก่อนจอนขอลองนั่งหนึ่งก่อน
เดือนที่แล้วเองครับพี่
เดือนที่แล้วเหรอตอนนี้ตัดใจได้ยัง
คนเก่าเพราะฉะนั้นเดือนที่แล้วนี่คือ
ยังไม่ได้ครับพี่ยังไม่
อ๋อยังไม่พร้อมใช่ไหม อุ้ยยังไม่อุ้ย
เหมือนเทียบแบ็คช่วงแรกๆเลยวะ
เฮ้ยไม่แต่น้องเป็นคนไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ไม่ได้หาไปเรื่อยอ่ะเหมือนไอ้แบ็คไอ้
กูไม่ได้หากูยืนอยู่เฉยๆมึงก็รู้
อ๋อคือ <laughs> มีคนมาเข้าหามึงจะพูดอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ไม่ได้พูดเอาหล่อนะแต่ผลงานนะ
อันนี้รับผล
แต่มากับโจเซฟไม่น่ามีปัญหาแล้วหรอก
รับครับเสียต่อรถไหมฮะ
โจมน่ารักด้วย
ก่อน
เสียเทสจะมา
เองไปฟาร์มต่อไหมเนี่ย
เต็มเลยร้าน
ไปฟาร์มต่อไหม
น่าจะไปอยู่ครับพี่เดี๋ยวไปฟาร์ม
เออมีอะไรก็เข้าวอถามพวกพี่ได้ถ้าพวกพี่อยู่เรียกใครก็ได้
ว่าไงบ้างอะแบ็ค
ทำความรู้จักกับคนใน LK ไว้
ได้ได้
โอเคได้ครับ
ผมไปฟาร์มก่อนนะครับพี่
โอเคครับเจอกันครับผมมาก
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับอ่ะเสร็จแล้วพี่หลอด
เสร็จแล้วเหรอ
ลงมาแล้วไอ้มาร์คมึงเลยไปติดแฟนเขาได้ละ
ดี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 
ควาย
ให้น้องมันฟาร์มให้มีอาวุธก่อน
ชื่ออาร์ตินครับคนดูอาร์ติน
อ๋อเราประมูลประชาชนยังดีกว่า35อีก
อาร์ตินทีเทาซันนามสกุล
พูดอะไรอะ
พูดอะไรวะ
โจเซฟเหรอ
เสียขายเท่าไหร่อะเสีย
ไหนเขาไปไหน
น้องก็ชื่ออาร์ตินครับอาร์ติน
remap ไปสักครั้งยังครับ
ยังไม่ได้รีครับเขาจะรวม
ทีเทาซันอ่ะใช่ปะ ไอเมเจอร์ชื่อจัสตินทีเทาซันใช่ไหมน้อง
สภาเสียได้ 20% แล้วอะ ใช่ไหมอะ
ยังไม่ได้ remap เลยใช่ไหม
ไม่คือเขาอะ
ยังไม่ได้รียังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
จัสตินทีทาวซัน
โอเคเดี๋ยวผมไป
เขาอยู่ในวอน
นามสกุล
บอกให้
ใช่ครับพี่
ไอโจเนี่ยเคยเห็นอยู่
โอเค
ได้ครับ